When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again.
ตอนนี้ผมยังทะเลทลายเลยนะครับ
Your love is all
เที่ยวแบบทะเลทลายมาก ผมออกมาจาก น้ำตก หินเพลิงนะครับ น้ำตกหินเพลิง ก็นะมีที่เล่นน้ำให้ชิวๆฟิวๆก็ไม่ไกลมากนะครับถ้าไปก็โอเคอยู่ครับ อยู่แถวคลองเพลิน ตำบลคลองเพลินอำเภอคลองท่อมนะบ้านบ้านหินเพลิงตำบลคลองเพลินอำเภอคลองท่อมจังหวัด กระบี่นะครับเลยมุ่งหน้าไปหาดปากเมงก่อนไปดูบริเวณแถวหาดปากเมง มันมีที่จอดรถนอนได้นะครับเบื้องต้นสอง ซื้อเสบียงมานิดหน่อยแล้วผมซื้อข้าวโพดที่ต้มมาแล้วนะครับข้าวโพดหวานสามฝักยี่สิบบาทอ่อนๆ <laughs> แม่ค้าบอกนะแล้วก็ซื้อลูกชิ้นปลา อยากกินเมื่อกี้ชิมแล้วแป้งไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่แต่ก็โอเคซื้อมาแล้วต้องกินครับสามสี่ไม้กับปลาหมึกสองไม้ อีกอย่างหนึ่งหาปลาดุกบ้านไม่มีนะปลาดุกบ้านมีมีแต่ปลาดุกเลี้ยงตัวใหญ่ๆมาก ค่อย พรุ่งนี้ อีกทีหนึ่งวันนี้เอาเป็นปลากระเบนนะครับ ปลาดุกเดี๋ยวก็จะแกงแบบแกงกะทิใส่ปลาดุกคั่วแห้งๆวันนี้เอาเป็นปลากระเบนคั่วใบใส่ใบยี่หร่า ใส่ใบชะพูยี่หร่าแบบ แบบเครื่องแกง เครื่องแกงเผ็ดแล้วกัน ไหนก็คือหาดปากเมงอีกสิบกิโลครับเดี๋ยวไปได้ไปทำอาหารเจอเซเว่นเลยแวะซื้อกะทิ นะกะทิอะไรดี วันนี้น่าจะใช้ผัดปลากระเบน ครอบต่อไปปลาดุก <laughs> ยังไม่รู้ก่อนแต่ซื้อไว้ซื้อไว้เผื่อไว้ครับไว้ผัด ผัดเจ้าพวกนี้นะครับผัดพวกที่ใส่กะทิผมมีโอ้เครื่องแกงเดี๋ยวเครื่องแกงน่ามีรอบเดียวเดี๋ยวผมหาเครื่องแกงเพิ่ม โอ้ยกว่าได้กินนี่หุงข้าวอีก นะครับก็ โอ้ยข้างในชุมชนมีของขายเยอะนะผลไม้โน่นนี่นั่น นะครับนี่ใกล้ถึงชายหาดนะ และถนนกว้างๆร้านขายของก็เยอะอยู่ครับผม อืม หลายๆอย่างเยอะอยู่ครับติ่งต้มติ่มซำของกินมีเยอะนะนี่ตื่นสบายเลยเนี่ยโอ้ฟินอยู่ฟินอยู่แล้วก็ห้องพัก สามร้อยห้าสิบ มีอยู่นะครับหลายๆห้องปากทางผ่านมาเนี่ยมีอยู่ห้องพัก หาดปากเมง เดี๋ยวหาที่นอน โอเค เดี๋ยวไปซื้อผมซื้อชาเย็นสักสักแก้วก่อน ผมเป็นชาเย็นโบราณอยู่ ไปดูแป๊บ อ๋อ ข้าวหน้า ข้าวหน้าไก่ นะครับไปหาที่ก่อนเลย ผมว่าน่าไปทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านขวาเนาะเห็นเห็นตรงโน้นมีที่เว็บๆผมขอไปซ้ายก่อนนะ โอ้ คลึ้มกว่าเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยหาดปากเมงเนี่ย ถ้าดูเนี่ยคือเมื่อก่อนเรียกไงดีนะ อ๋อเนี่ยจอดท้ายก็ไปจอดได้เลย นะแต่ว่าดูอาณาเขตที่พ้นจากร้านอาหารก็ดีกว่า แถวนี้ก็เงียบๆดู ร้านก็นะมีทั้งปิดมีทั้งเปิดนะครับท่าน เรียกไงเนี่ยมัน มันก็ลำบากนะ จะเปิดทั้งหมดก็ไม่ได้ปิดทั้งหมดก็ไม่ได้คนที่ทำมาหากินก็ทำมาหากินไป คนไม่ทำมาหากินก็ไปไปกันนะเนี่ย ฝั่งนี้ก็โล่งๆหน่อย ก็มีเป็นจุดเป็นจุดอยู่ครับของตามร้านที่ให้บริการ อ่า <coughs> นี่มีสุขา มีห้องน้ำมีสุขาพร้อมครับท่าน อันจริง ใครมีงบหน่อยก็จัดจัดเต็มเต็มไป เนอะ นะก็ยังมีร้านค้าที่ให้บริการ ห้องน้ำร้านอาหาร เนี่ยฮะมีจุดลงวิวถ่ายรูป จุดชิวๆนี่ส่วนบริการที่ร้านเขาทำอยู่นะครับร้านเขาเปิดอยู่ นะ โอ้หาดปากเมงนี่เจ๋งดีเหมือนกันนะครับสวยดี ห่างไกลมาจากโซน โซนชุมชนตรงโน้นเยอะนะครับ โอ้แต่ พื้นที่แอเรียได้เลยครับผม ว้าว อาโลมะปลากระป๋อง มีเจ้าตูบด้วย ผมนี่ถูกกับโลกเจ้าตูบหรือเปล่า อ๋อมันเป็นผนังกั้นน้ำตอนนี้น้ำน้ำขึ้นเยอะนะครับถ้าน้ำขึ้นไม่เยอะนี่ ฝั่งนี้ผนังกั้นน้ำโอ้โหน้ำตีขึ้นมาแรงเหมือนกันนะ ฮู้ฮู้ฮู้ นี่เลย กับโซนที่เป็นชายหาด ตรงนี้เอารถขึ้นมาได้เลยนะเนี่ยเนี่ย แต่มันเปลี่ยวมากหน่อยเปลี่ยวมากหน่อย เนี่ยเอาขึ้นมาจอดตรงนี้ทำได้เลยนะเนี่ยไม่ทำอาหารแล้วก็นอนได้เลย ก็วิว ได้วิวสวยอยู่นะครับ เป็นยังไงตรงนี้มันคลื่นมันแรงไปหน่อยเดี๋ยวขอหาพื้นที่แป๊บหนึ่ง ได้พื้นที่แล้วจะสรุปตรงนี้ก็วันนี้มีคลื่นพอสมควรนะผมว่าผมกะนอนตรงนี้แหละ ตรงโน้นมันเป็นตรงโน้นหน่อยตรงนี้เป็นหาดทรายหน่อยแล้วมันยังติดร้านที่เป็นชุมชนนิดนึงรู้สึกจะมีความสุขในการชิลๆนิดนึง ไม่นั่นเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็ขยับรถอีกนิดนึงเดี๋ยวจอดแอบนี้แล้วก็เดี๋ยวทำอาหารกันเลย <laughs> ปีนี้โอเคนะ ภาพสวยภาพสวย ภาพสวยนะ แล้วก็ถ่ายหน่อย ชุดนี้ของเก่านะครับซื้อของใหม่มาสองกิโลวันนี้ โอ้ เยอะไปนะ เยอะไปสำหรับ หม้อนี้รู้สึกจะเต็มหม้อไป หม้อใหญ่แล้วกัน นึ่งหม้อใหญ่ โอเค โอเคหุงนึ่ง นึ่งน้ำหม้อใหญ่ก็นึ่งได้นะ วันนี้ใช้ใบยี่หร่าอย่างเดียวไม่ใช้ ไม่ใช่ใบชะพลูเพราะว่าผัดในแนวออกผัดเผ็ด นี่ขอ ขอเผ็ดเผ็ดหน่อย นี่เลย วันนี้ขอเดี๋ยวปลาดุกอาจจะแกงใส่ใบชะพลูด้วยนะครับแต่วันนี้ผมขอเป็นใบยี่หร่านะ เนี่ย เราก็ เรียกไงอ่ะ อ่าเวลา ถ้าซื้ออาหารมาเนี่ยก็มานั่งชิล ชมบรรยากาศ ด้วยภาพรวม นะ ถ้าซื้อซื้ออาหารมาเรามานั่งชิลชมบรรยากาศในภาพรวม คุณก็เสพ มันก็ได้ความ feel ของการชมบรรยากาศ แสงพระอาทิตย์ แจ่มๆนึกภาพออกไหม แต่ มาทำอาหารทานมันก็ได้ feel แต่ตอนที่บรรยากาศดีๆเราไม่ได้ feel เพราะเรามัวทำอาหาร <laughs> โคตรเซ็งเลย <laughs> นะมัวทำอาหารอยู่ <laughs> ชมกันครับชมกันเลย เจอมีดที่รับไปคมกริบ เยียบ เนื้อปลากระเบนสวยๆเลยท่าน นี่ฮะ ผมหั่นผิดหั่นถูกไม่ไม่ไกลหรอกแต่ก็หั่นแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับนะครับหนึ่งจานเนี่ย วินเลยเดี๋ยวจะแกง ผัดเผ็ดครับผม นะ โอเค กระทะก็ใหญ่เวอร์ไปน้ำครึ่งแกงก่อน นะครับพูด เดี๋ยวใส่กะทิบัน โอ้เยอะอยู่นะครับได้นั่งหนึ่งขีดได้ ว่า ป้าบไป ใส่ไปก่อนสักเท่านี้ก่อน เย้ หอมครับหอม นะหอมหอมหอม หอมเลยล่ะ แล้วก็ใส่ปลาเลย ชวบ ชวบ ยี่สิบบาทนี้ได้ปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับท่าน เยอะมากเลยอ่ะ นี่จานจานใหญ่เลยนะ น้ำตาลหนึ่งช้อนครับ หอมมาเจียวแม่งใส่น้ำตาลแค่ช้อนนึง คนอขอ ครึ่งหนึ่ง แต่อร่อย น้ำปลานี่ไม่ต้องใส่เลย ใส่ใบยี่หร่าแล้วกันเนี่ย บ้าเลย โอ้โหท่าน ไม่ได้ถ่ายรูป อืม โอ้ยเนื้อมันหลุดเลยอ่ะ อืมอืม อืม อืม เนื้อหลุดจากดุอ่ะอร่อย กินเป็นมื้อวันนี้ผ่านนะ ผมหั่นปลาผิด อืม สุกแล้วไหมสุกแล้ว หนึ่งพักใหญ่ หยิบหมูในมือแล้ว สุกแล้วครับ กินข้าวกันเลยดีกว่า โอเค ผมกินข้าวแล้วนะครับจะกินข้าวแล้ว วันนี้มีลูกชิ้นซื้อลูกชิ้น อ่าคุยลำกงก็ ไม่ประทับใจแป้งเขาแข็งนะครับ แข็ง ปลากระเบนผมก็ หั่นหั่นเนื้อปลาผิดด้านทำเนื้อปลาหลุดให้เป็นชิ้น ไปกินได้ ผมหั่นเนื้อปลาตามตามกระดูก ผมไปหั่นเนื้อปลาขวางกระดูก ร่อนหมด โง่ไหมล่ะ ประสบการณ์ครับครั้งแรก ปลากระเบน หั่นเนื้อปลาตามที่กระดูกมันจะเป็นชิ้นชิ้นชิ้นให้ ผมไม่หั่นตัด ขวางกับกระดูกมันหลุด มันเละเละแต่ก็กินโอเคอยู่ครับ ขอกินข้าวก่อน เดี๋ยวค่อยเคลียร์ everything โอ้ย เนี่ยมันจะมีความสุขกับตอน ตอนที่เริ่มกินข้าวเนี่ยนั่งเนี่ยท่าน จริงๆ ตอนผมเริ่มกินข้าวผมนั่ง ผมชิลเงี้ยผมเริ่มมีความสุขแล้ว โหโคตร <laughs> อุ้ยฟิล โอ้โหมุมนี้แสงนี้ สวยครับแสงท้องฟ้าสวย หาดปากเมงนะ ทะเลถามทะเลหาดปากเมงสวยไหมทะเลหาดปากเมง ทรายเขาไม่สวยทะเลเขาถ้าน้ำขึ้นสวยดีๆสวยครับ แล้วก็ feel ของ อ่ามุมนี้โอ้โหแม่เจ้า สวยครับ feel มุมนี้โคตรสวยเลย ผมชอบแสงอย่างนี้ด้วย ธรรมชาติอ่ะมันเลียนแบบไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปครับ เดี๋ยวผมไปทานข้าวก่อนนะ ทานข้าวล้างถ้วยล้างจานเก็บ ป๊บป๊บป๊บ จัดกันไป โอเคเดี๋ยวขอทานข้าวอย่างอร่อยอร่อย อิ่มหมีพี่มัน ก็ วันนี้ไม่ไม่ถ่ายตอนทานแล้วกัน <laughs> นะเพราะว่าอยากทานทานเรื่อยๆชิวๆแล้วทานเสร็จเดี๋ยวทำอะไรต่อก็ ถ้าว่าแสงมีกลางวันเนี่ยผมอยากถ่ายนะครับแต่กลางคืนบางทีแสงมันไม่สวยไม่อยากถ่ายตอนตอนทาน นะแล้วก็ <laughs> ปัญหาใหญ่คือเบ็ดหมด <laughs> นะผมขอชาร์จเบ็ดตัวตัวกล้องนี้ก่อน โอเคนะครับขอบคุณครับผมชมกันต่อต่อกันนะฮะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเดี๋ยวก็มีอะไรดีๆสวยๆงามๆเดี๋ยวก็ถ่ายให้ดูอีกในบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเช้าจะเป็นยังไงจะได้ดูหมอกไหมนะครับเดี๋ยวดูกัน โอเค